การจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะการประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ณ ห้องเรือนคุ้มโรงแรมคุ้มภูคำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งในวันนี้เรามีเป้าหมายในการจัดการประชุมนะคะ มีทั้งผู้บริหาร ข้าราชการครูนะคะ พนักงานราชการครูสกรตำบลของสกรระดับอำเภอทุกแห่งนะคะ การเรียนรู้ตลอดชีวิตในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งพัฒนานะคะ ให้บุคลากรมีทัศนคติมุมมองและแนวคิดเกี่ยวกับการปรับตัวขององค์กรภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองห้าหกหก นะคะ และเพื่อพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ให้มีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนนะคะ ตลอดจนสร้างโอกาสนะคะ ให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงการเรียนรู้ที่มีคุณภาพนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ขอนำเรียนนะคะทุกท่านนะคะ เข้าสู่ พิธีการเปิด
การเรียนรู้ที่เคารพครับ กับผมนายพลศักดิ์ บุญเปรม ผู้การสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแนวทางการขับเคลื่อน ตามนโยบาย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศนโยบายการศึกษาของ กระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมุ่งหมายสานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข ให้เกิดผลผลสัมฤทธิ์ต่อการเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ ภายใต้หลักการการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ประกาศจุดเน้น การดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนำข้อสั่งการและแนวทางการปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนที่ชอบ มากำหนดเป็นกรอบแนวทางในการจัดการศึกษาและการดำเนินงาน และให้หน่วยงาน ในสังในสังกัด นำมาจัดทำแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าว วัตถุประสงค์โครงการนะครับมีดังนี้หนึ่ง เพื่อให้บุคลากรในสังกัดสกรประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้กรอบแนวคิดแนวทางและแผนการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อที่สอง เพื่อสร้างทัศนคติและมุมมอง ใหม่แก่บุคลากรในการปรับตัวภายใต้กรอบ พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ให้กับผู้บริหารครูและผู้ปฏิบัติงาน สามารถบูรณาการแนวทางการขับเคลื่อนตามนโยบายให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ หลักสูตรหัวข้อในการบรรยายมีดังนี้ครับ หนึ่ง ทิศทางการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครับ สอง แนวทางการจัดการรู้ตลอดชีวิตและการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ระดับตำบลเพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง โดยนางสาวเอื้อมพรศรีภูวงศ์กองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สาม แนวทางและกลยุทธ์ในการยกผลสัมฤทธิ์การศึกษาและแนวทางการจัดการศึกษา สำหรับเด็กที่ออกนอกระบบการศึกษา โดยนางนฤมล โลมหาราชหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคนวุฒิตามลำดับ สี่ การจัดทำกรอบแนวคิดการจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายพุทธรัตน์อัฐวสุหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน บุคลากรเป้าหมาย ที่มาประชุมวันนี้มีทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนได้แก่ ผู้บริหารหน่วยงานและสถานศึกษาจำนวน สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ครูสกลระดับตำบลจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติจำนวนห้าสิบสองคน และเจ้าหน้าที่คณะทำงานจำนวนสิบเจ็ดคน แบบนี้นะครับในเวลาอันเป็นสมควรแล้ว ก็ผมขอกราบเชิญท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวเปิด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ และพร้อมทั้งกราบเรียนเชิญท่านบรรยายพิเศษนะครับเรื่องทิศทางการขับเคลื่อนตามนโยบายการจัดการศึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สกลประจำจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการสกลประจำจังหวัด ลำปาง จังหวัด ลำพูนจังหวัดน่าน ท่านผอ.ให้เขาได้รู้เลยไม่ใช่ทำวันเดียวแล้วแล้วเขารู้เลยนะ ต้องทำบ่อยๆทำเยอะๆทำนานๆก็จะเกิด พลัง เกิดพลังเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมมุ่งหวังอย่างนี้นะว่าสังคมไทยเรา ถ้าพูดถึงเรื่องการ จัดการศึกษาสกลเราเข้าถึงชุมชนและฝากสังคมและชุมชนนั้นไว้กับสกลนะ ปัญหาต่างๆที่เราไปสัมผัส เราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยความ เพียรพยายามเลย เราจะไปทำวันเดียวไม่สำเร็จ ถ้ามันทำบ่อยๆสุดท้ายขอให้พวกเรามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับสวัสดีครับ